สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ วันนี้มาแก้ตัวใหม่พี่น้อง พาพี่น้องมาดูรถแมคโครหรือว่ารถขุด แต่ว่าเอามาคีบอ้อย ใช้พลังงานไฟฟ้านะครับ ใช้ไฟฟ้าน่าจะสามเฟสนู่นครับ เห็นสายไฟมาไหม แล้วก็รถอีแตนซิ่งครับ อีแตนซิ่งนี่ โอ้ ยังหล่อครับคันนี้ คูโบต้า 155 plus โอ้ วางเครื่อง 155 เป็น ดูไปดูมาน่าจะเป็น SK 907 นะครับ 907 หรือว่าโกเบโก้ Mark Two นะพี่น้อง เขาเขียนว่ายกอย่างนี้ได้ประมาณ 3 ตันนะ แบก 3 ตันนะพี่น้องนี่ครับ แต่คันนี้แบก 4 ตันนะครับ แต่อีแตนซิ่งคันนี้อ๋อ ไม่มีเครื่องยนต์ครับ ใช้พลังงานไฟฟ้าเลย ใช้ไฟฟ้า มอเตอร์ขับนะครับ ตอนแรกถามเขาว่า เขาบอกว่าโคมัตสึรุ่น 3 ไม่ใช่นะพี่น้อง ดูไปดูมาเนี่ย มี FC ว่า เอ้ย ผมดูไปดูมาก็คอนโทรลสั้นเนาะ โอ้โห มีกระดกท้ายนิดนึงครับ ก็นี่น่าจะประมาณ 2 ตันนั่นเอง ยกทีก็ 2 ตัน 2 ตันครับ Mark Two ครับ SK 907 อายุอานามไม่ต่ำกว่า โอ้ 50 ปีมั้งพี่น้อง รุ่นนี้ครับ 907 นี่ เกิดที่ญี่ปุ่น 100% ลูกพี่ ไอ้สลิงซื้อที่ไหน สลิงเกาะ สลิงเกาะอ้อยซื้อที่ไหน
โรงงานเลยครับ
อ๋อ ซื้อเขาเลยนี่ ครับ เส้นจักบาท คู่ละ
โอ้ ตัวนั้นลืมแล้วครับ
<laughs> มีคนถามนะ มี FC ถามมา
มันสลิงมันไม่เท่ากัน
อ๋อ ครับ ครับ
มีเส้นเล็กเส้นใหญ่นะครับ
อันนี้วิ่งจากไหนนี่
ฮะ
มาจากไหน
หนองไม้งามนี่แหละครับ
อ๋อ หนองไม้งาม อ้าว ซิ่งเลยอะ ใกล้ๆ เนาะ 155 โอ้ ใช้คูโบต้าครับ สูบเดียวประหยัด อันนี้ก็จะคือยกอ้อยแล้วก็ใส่พ่วงไปครับ จากรถเล็กก็เข้าสู่โรงน้ำตาล SK 907 พี่น้อง สรุปแล้วเป็น Mark Two ถือว่าเก่งครับ อ้าว โอ้โห มาอีกคันแล้วครับ อีแตนซิ่ง โอ้ โซนนี้หินเยอะครับ ต้องระมัดระวัง ได้กี่เที่ยววันหนึ่ง อ๋อ วันละสองเที่ยว ครับ นี่ครับสายไฟพี่น้องนี่ครับเดินมางี้นะ ปาติโท อันนี้รุ่นไหนพี่น้องดูนะ โอ้โห สุดยอดครับคันนี้ เดี๋ยวรถตู้ป่ะเนี่ย โอ้เจริญรุ่งเรืองพูน เพิ่มพูน โชคอนันดา เอ๊ะ ทำไมหัวเหมือนรถตู้จังครับ ดูเขาคีบนะ มีตู้ control พร้อมครับใบแท็ก80 เซน roller 7 ตัวแล้วก็ข้างบนอีก2ครับ โอ้ปั๊มคาวาซากิ K3V ครับพี่น้อง K3V นะ โอ้ เดี๋ยวถามเจ้าของก่อนโอ้รถนี้สวยมากพี่น้องคลาสสิก โชคอนันดา ลูกพี่รถตู้เหรอ หัวมันรถตู้ยัง รถตู้นะ
ครับรถตู้แต่ตัดทำใหม่ครับ
โอ้ คิดได้ไง <laughs> แบกกี่ตันนี่ แบก4 ตันนี่ โอ้5 ตัน พี่น้องมาเบิ่งเอาโอ้เอารถตู้มาครับ รถตู้มาแบกอ้อยโอ้เดี๋ยวต้องตามไปดูครับเราต้องตามไป <laughs> ต้องตามไปถึงที่เลยงานนี้ โอ้ เอารถตู้มาแบกอ้อยครับ แทนที่จะเอาคนด้วย <laughs> ไปกรุงเทพนะ เอารถตู้มาแบกอ้อยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเนี่ย โชคอนันดาวสานเบิ่งเขียนว่าเจริญรุ่งเรือง เพิ่มพูนเงินทองอ่ะ sk907 ครับ ไฟฟ้าเต็มพี่น้องไฟฟ้าเต็มเลย คุณทวดครับคุณทวดยกแล้วเนี่ย เขาบอกว่ายกไม่เกิน3 ตัน อันนี้น่าจะ2 ตันน้องนะ อ้อยสดมากครับ นี่อ้อยตัดนะ บูมอาร์มมีปะน้อง ปะอยู่แล้วแหละอ่ะ ก็จะเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง ไม่มีเครื่องยนต์นะพี่น้อง ใช้ไฟฟ้า3 เฟส 100% สะอาดอย่างนี้ไม่ทำให้โลกร้อน โอ้นี่ อ่ะดูครับยกนะ
เด็กน้อยมันเลี้ยงเอง มันใส่มาเต็มเลย
นั่นจักตันนี่ ประมาณกี่ตันลูกพี่ ครับ สองครึ่งปะ ฮอดสามปะ
เกือบสาม
เกือบสามดิ โอ้ นี่ดูบั้นท้ายครับนะ
มันยาวเกินนะ ยาวเกิน บอกแล้วว่าให้ยกอันนั้นมาก่อน
อ้าว อ้อยยาวเกิน
ยาวใส่ตรงนั้นไม่ได้
เอ๊ะ สับเอา ใส่ได้ปะ โอ้ มีไฟสปอตไลท์ครับนะ สรุปแล้ว เดี๋ยวดูก่อน อ่ะ 907 ก็ 907 นะพี่น้อง โอ้ ใช้ปั๊มแดงนี่นี่ จริงอยากจะขึ้นไปดูครับ เอา เดี๋ยวต้องไปวางใหม่ครับ เบามากครับ ไม่มีเสียงดังเลย เอ๊ะ อยากดูมอเตอร์ ใช้มอเตอร์อะไรครับ โอ้ ความคิดดีมากครับนะ ไอเดียดี เอารถราคา 200,000 มาทำพี่น้อง ก็ใช้ได้นะ ที่จริงถ้ารถขุดไฟฟ้าเนี่ยราคาเป็น 10 ล้านนะพี่น้อง หรือว่า 5 ล้านอัพนะครับ อันนี้ไม่ต้องใช้ครับนี่ นี่ไฟเดินไฟมาเลยครับนะ ไม่แน่ใจว่าค่าไฟเท่าไหร่นะ เดี๋ยวแกวางก่อนครับนะ โอ้ สุดยอดครับ อ่ะ ยกแล้วครับ ยกอีกข้างหนึ่ง โอ้ อ้อยสดครับ อ้อยสด สงสัยแอร์ โอ้ แอร์น่าจะพังครับนะ โอเค เปิดประตู ก็เดินไปเดินมาครับ อย่างนี้ในกองดิน แต่ก็เรื่อยๆ ครับพี่น้อง วันหนึ่งก็ได้สามสี่พ่วง ก็ได้ประมาณ 100 ตันนะ ยกประมาณ 100 ตันครับ น่าจะได้อยู่ เพื่อให้ลูกไร่ที่มีรถเล็กนะครับ มาถ่ายใส่พ่วงแล้วก็ส่งโรงงานพี่น้อง โอ้ แกกดด้วยครับ อ่ะ เวลาหมด หมดเวลาพี่น้อง ดูเอานะครับ ท่านใดสนใจ SK907 เอามาคีบอ้อยครับ ใช้พลังงานไฟฟ้า ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ